กูชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียมมีปัญหาไหมมิสเตอร์ทรัมป์ เจ้าของดาวเทียม57ดวง แต่ควบคุมโดยคณะรัฐบาลแต่ละประเทศ ได้หัวกะโหลกกูเนี่ย มันน้อยนิดเนี่ย กูเกิดมาแค่700กรัม อย่ามีปัญหากูมากนะโจมนะมึงนะ ในเรื่องข้อมูลอย่ามีปัญหาให้มากนะ เราจะพูดมากนะ กูนี่แหละบล็อกมีปัญหาไหมอรวรรณภากุล มีปัญหาไหมถ้ามีเขียนออกมา กูบอกแล้วไงว่ากูเอาประธานาธิบดีทุกประเทศ438เมล เป็นตัวตั้งเข้าใจหรือเปล่าคณะรัฐบาลไทย ถ้าไม่บริสุทธิ์อย่าไปถามคนอื่นบอกว่ามีความรู้ไหม ใครทำดีก็ได้ดีใครทำชั่วก็ได้ชั่ว แล้วมึงไม่ต้องพูดมากไปเยอะ มันชื่อประคองธานีกุลมึงอย่าเรื่องมาก มึงอยากให้ลูกสาวมึงเก่งมึงอย่าเรื่องมาก มึงอยู่เฉยๆยงยุทธเหลาสิง กูจะกำลาบมันในพวกนี้ มึงอยู่เฉยๆมงคลครูสกุล มึงอยู่เฉยๆเอาหลักฐานขึ้นมา แล้วอ่านดูนะไม่ต้องเอา มึงอย่าเสนอแน่ รู้จักใช่ไหมคำว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอดนั่นแหละคือความหมาย